วันนี้เราก็มาต่อกันใน EP 2 นะครับก็วันนี้เรามาคุยเรื่องของแต่งรถไฟฟ้ากันบ้างดีกว่าว่า เมื่อเราซื้อรถมา1คันเนี่ยเราสามารถตกแต่งอะไรมันได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับพื้นฐาน ทั่วไปเลยเอาง่ายๆว่า step เริ่มต้นเลยนะครับก็ ล้อแน่ๆครับตอนนี้เท่าที่ขายเยอะมากคือเป็นพวกล้อนะครับล้อที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นงาน CNC นะครับแบรนด์ JCGK ที่มีขายอยู่นะครับ
ราคามันแพงไหมครับพี่
ราคา 3,500 พี่ถือว่า คุ้มกับราคาคุ้มกับแบรนด์มากกว่าราคาไม่สูงมากคือคนทั่วไปจับต้องได้ครับราคาตัวนี้ครับ JCGK นะแล้วก็อันดับที่2เป็นจานเบรกชิ้นเนี้ย ก็หลักๆก็คือจะใช้แบรนด์ Sunstar นะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่ มอไซค์รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะสายมอไซค์รู้จักกันดีอยู่แล้ว ส่วนต่อไปเนี่ยครับก็คือ step ที่จะใช้กันเลยตอนนี้ ก็มาเรื่องคุยกันเรื่องว่าความเร็วก็คือแง่รถเดิมๆเนี่ยต้องบอกว่ามันวิ่งได้60ก็จริงแต่ว่าในทางกลับกันคือช่วงอัตราเร่งอัตราเวลาจะแซงเนี่ยมันค่อนข้างจะอืดอาดหน่อยนะครับ
ก็ต้องบอกตามตรง
หลักๆใช่มันก็อย่างที่บอกครับราคารถไม่ได้สูงมากนะครับคือ step ทีเนี้ย step แรกเนี่ยที่ส่วนมากจะใช้กันเลยนะครับสำหรับ AJ นะเราคุยกันเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อนก็ลูกค้าส่วนมากครับก็จะเปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนกล่อง ECU อันดับแรกนะ step แรกเลยคือเปลี่ยนกล่อง ECU หลักๆที่จะใช้กันก็คือ
ก็
EM 50
ถ้าใช้กับแบตเดิมใช่ไหมพี่
ในกรณีที่กับแบตเดิมนะครับเรายังไม่ข้ามไปเรื่องแบตนะเพราะว่าอันนี้เราพูดว่า step แรกเลย step แรกๆสุดเลยเราอยากให้รถมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นขับสนุกขึ้นอันนี้ step ใช้งานนะยังไม่ไปงานความเร็วนะ ก็เลยเลือกใช้ EM 50กันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเหมาะกับแบตเดิมเราสามารถใช้กับแบตเดิมได้ซึ่งไอคลิปที่ test กับแบตเดิมเนี่ยผมก็ทำไว้ในช่องแล้วก็ลองไปดูแล้วกันว่าเมื่อเราใช้กล่องสเปคนี้กับแบตเดิมเนี่ยมันจะวิ่งได้ยังไงอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับก็ไปหาดูกันเอา
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้ แพง
ราคาไม่ได้แพงมากนะครับราคาตัว EM 50มันอยู่เท่าไหร่นะรวมติดตั้งของเรา
รวมติดตั้งของเราอยู่ 3,800
3,800นะครับ
รวมปลั๊ก Y socket ก็คือ
ปลั๊กเป็น Y socket
ไม่ตัดต่ออะไรเลยก็คือเอาปลั๊กไปเสียบอย่างเดียว
ใช่คือจะใช้เป็น Y socket แหละครับจบๆก็คือเหมือนเวลาว่าอนาคตเราจะขายรถเราจะถอดกล่องออกเนี้ยสายไฟรถมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมดก็คือเราใช้เป็น Y socket เอามันก็จะจากอะไรงานมันก็จะดูเรียบร้อยกว่าแล้วมันไม่ไปยุ่งกับสายไฟเดิม
รถไม่ช้ำด้วย
ใช่แล้วก็ทีนี้ step ที่2มันก็ลูกค้าก็จะเพิ่มแบบเอ้ยอยากได้เร็วกว่านี้อีกนิดนึง อยากได้เร็วกว่านี้แต่ทางกลับกันครับหลักการ มาตรฐานบนโลกใบนี้คือเมื่อความเร็วคุณเพิ่มขึ้น ระยะทางคุณก็จะสั้นลงโดยอัตโนมัติครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถน้ำมันนะครับมันคือหลักการเดียวกัน ทีนี้ก็ step ต่อไปก็คือเพิ่มแบตเข้ามาแล้วแบตที่ใช้ส่วนมากเลยนะครับก็เริ่มต้นก็คือ72โวลต์เท่าตัวมันอยู่แล้วแหละแอมป์ก็คืออยู่มัน30 50แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่งบประมาณนะครับ30ก็ได้ไกลหน่อย50ก็ได้ไกลขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็ไกลกว่าแบตเดิมนะเมื่อเปรียบเทียบกับแบตเดิมนะครับมันก็จะได้ขยับขึ้นไปเรื่อยแต่หลักๆตอนนี้ก็เห็นสเปคส่วนมากนะครับสำหรับรถที่วิ่งไกลแล้วก็ได้ความเร็วประมาณ80 90 GPS แล้ววิ่งได้ไกลหน่อยก็30จริงๆ30แล้วก็ประหยัดอยู่แต่ถ้าเกิดใครมีงบก็ขึ้น50ไปเลยครับมันก็ราคาจะขยับขึ้นอีกแต่ในทางกลับกันคุณจะได้ระยะทางที่มันไกลขึ้นนะ
ก็ต้องดูว่าโจทย์ของเราเป็นการใช้งานแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่ทีนี้เราจบเรื่องความเร็วพื้นฐาน step แรก step 2ไปแล้วทีนี้ เรามา คุยเรื่องของแต่งนอกเหนือจากนี้แล้วครับก็จะขยับไปพวก swing arm แล้วทีนี้ swing arm ที่ร้านจะใช้เป็นทีนี่นะครับตัวนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น arm สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมันต้องบอกก่อนว่า arm เนี่ยมันมี2แบบครับเวลาเลือกซื้อสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสำหรับจักรยานไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยต้องเรียกว่าล้อมันเล็กในยกตัวอย่าง Honda นะ
เป็นล้อ10 นิ้ว
ล้อ10 นิ้วหน้ากว้างมันจะแคบ แต่ถ้าเกิดพอเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยหน้ากว้างมันจะใหญ่ขึ้นเพราะว่ารองรับมอเตอร์ 2,000 3,000 แล้วแต่เราจะใส่ลามไปถึง 5,000 นะครับก็แล้วแต่ว่าจะใส่ฉะนั้นอ่ะ arm มันจะกว้างกว่าปกติระยะ arm นะครับบางทีเราดูรูปทรงเนี่ยมันเหมือนกันเฮ้ยทำไม อีกอันถูกอีกอันหนึ่งแพงทั้งที่เป็นแบรนด์เดียวกันเราต้องดูระยะความกว้างของมันด้วยนะครับว่ารถเราเนี่ยมันใส่ได้ไหมรองรับได้แค่ไหนอะไรยังไงอันนี้มันก็คืออีกจุดหนึ่ง ส่วนถ้าเกิดโช๊คอัพนะครับโช๊คอัพที่ร้านเนี่ย เราใช้2แบรนด์ก็คือ Öhlins 1แบรนด์นะครับแล้วก็เป็น YSS อีก1แบรนด์นะครับที่เราจะใช้อยู่ เนี่ยครับก็จะเป็น YS ต้องบอกว่าถ้ามันมี2แบบคือถ้าเกิดลูกค้าทั่วไปจริงๆ YS ก็พอแล้วครับเพราะว่าผมใช้ในเจ้า Honda ผมอยู่ ก็ถือว่าพอแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความละเอียดที่เพิ่มขึ้นแน่นอนครับความละเอียดที่เพิ่มขึ้นมันก็แลกกันในราคาที่สูงขึ้นก็ไปจบตัว Öhlins ไปเลยจบๆเลยทีนี้ ส่วน อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคาลิปเปอร์ที่ร้านเนี่ยเบรกหน้าเนี่ยนะครับก็จะมี Brembo เนี่ยนะครับ Brembo แล้วก็แปดหนึ่ง ส่วนขาเบรกหัว fitting เนี่ยเราก็มีพร้อมกันอยู่แล้ว
แล้วก็เบรกหลังก็มี
ใช่
สำหรับ AJ
เบรกหลังก็มีนะครับเบรกหลังก็เป็นตัวนี้เลยครับก็คือราคาไม่สูงมากครับคือต้องบอกว่า
เพราะว่า
เรามีให้เลือกตั้งแต่เราจะเริ่ม step เริ่มต้นสำหรับเฮ้ยเรางบไม่สูงมากต้องการแต่งไว้ให้มันสวยก็โอเคเราก็เลือกสินค้าที่ราคาไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนแบบเฮ้ยอยาก แต่งให้มันดีให้มันไอ้นี่ไปเลยก็ขยับขึ้นมาอีกแต่ถามว่าถ้าเกิดจะเอาสูงกว่านี้ก็มีไว้รองรับเช่นกันนะครับ
พวกเบาะปาดอะไรแล้วก็มี
ใช่เบาะส่วนเบาะเนี่ยครับเราก็ทำไว้รอหมดแล้วคือลูกค้าบางคนมาเห็นเอ้ยอยากได้เบาะที่เป็นเบาะที่เปลี่ยนทรงใหม่เบาะปาดใหม่แล้วก็มีสำรองครับก็แค่สับไปเลยง่ายๆไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับหยิบสับได้เลยก็จบเลยอันนี้
หรือจะเป็นพวก part คาร์บอนก็มีครับ ปึ๊บ part คาร์บอน
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็คือมันก็ยังมีอีกเอาง่ายๆนะครับก็คือลูกค้าอยากได้อะไรก็ทักมาเลยเรามี support ไว้ทุกอย่างแล้วก็เรามี partner รองรับไว้ข้างหลังเยอะมากนะครับสำหรับ partner เราที่แบบมีของแต่งอื่นๆสำหรับตอบโจทย์ลูกค้าคือทุกระดับเรามีไว้รองรับหมด
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าซื้อรถกับเราพี่จะซื้อของแต่งด้วย
ส่วนลูกค้านะครับที่ตอนนี้ก็คือที่ทำเยอะๆเลยก็มีลูกค้าที่ซื้อรถกับเราแล้วให้เราส่งไปต่างจังหวัดแต่ว่าต้องบอกว่าตรงนี้ต่างจังหวัดอาจจะยังไม่ค่อยมีของแต่งพวกนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นแบบว่าเฮ้ยผมซื้อรถปุ๊บพร้อมจัดทรงไปเลยพี่โหลดหน้าโชคหลัง
เปลี่ยนกล้อง
เปลี่ยนกองเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรไปเลยอันเนี้ยก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับแล้วก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ผมก็ packing ส่งขนส่งไปรษณีย์ไทยไปให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดเลย
ที่สำคัญคือราคาพิเศษด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ซื้อรถที่เรานะครับแล้วก็ซื้อของแต่งด้วยเราก็จะมีราคาพิเศษให้ลูกค้านะครับแต่นี้ก็ลองสอบถามกันดู
ก็
ยกตัวอย่างคันนี้นี่นะครับคันนี้ก็คือ ลูกค้า ให้เปลี่ยนล้อก่อนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนกล่องคันนี้เลือกใช้เป็นกล่อง EM50 แล้วก็ล้อเป็นของ JCGK นะครับและยางก็ใช้เป็น TWPO เนี่ยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอทำเสร็จสิ้นก็ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ
ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะพี่นะ
ใช่เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจอะไรเอาง่ายๆใครสนใจอยากซื้อรถพร้อมของแต่งอยากซื้อรถเปล่าอยากซื้อจักรยานไฟฟ้า Honda อยากซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ ก็คือเรารวมไว้ที่นี่ครบทุกอย่างนะครับตั้งแต่ตัวรถยันของแต่งเลยครับเรามีหมดแล้วก็ service หลังการขายอะไรเสียหายก็ ทักมาได้เลยครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับเราเรามีอะไหล่ไว้ support ครับเพราะว่าชุดสีเกิดวันดีคืนดีท่านขับรถล้มรถเบียดก็คืออย่างของ AJ เนี่ยเราเตรียมไว้หมดแล้วครับอย่าง Honda เราก็มีสำรองไว้อยู่แล้วก็คือเอาง่ายๆครับเราเตรียมไว้เผื่อลูกค้าแล้วจะได้ไม่ต้องรอครับคือเผื่อบางครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้องรอทางบริษัทเกิดบริษัทไม่มีของเนี่ยมันก็จะเสียโอกาสลูกค้านะครับเราก็เลยเลือกที่จะสต็อกของไว้ให้ลูกค้าแล้วแหละโอเคก็จบกันแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะมีมาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าอีกนะครับไว้คอยติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
I can keep a secret, can you? Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just.